สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อมนุษย์สร้างหลุมดำเพื่อดูดกลืนก็อตซิลล่า แต่กลับทำให้เกิดน้ำท่วม และเปิดทางให้อสูรดึกดำบรรพ์ออกอาละวาด สงครามครั้งใหญ่จึงอุบัติขึ้นกับ Godzilla vs Megaguirus เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ปี 1954 เป็นครั้งแรกที่มนุษย์เผชิญหน้ากับก็อตซิลล่า อสูรยักษ์ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า การทดลองนิวเคลียร์ของมนุษย์เป็นต้นเหตุทำให้สัตว์กลายพันธุ์ และหนึ่งในนั้นก็คือก็อตโดยเหตุผลที่ก็อตบุกทำลายเมือง เพราะมันต้องกินพลังงานนิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้า ภาครัฐจึงลงมติว่าจะยุติการใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วหันไปคิดค้นพลังงานทดแทนอื่นที่ก็อตกินไม่ได้ แต่ก็อตยังบุกทำลายเมืองอย่างต่อเนื่อง ยุคนั้นยังไม่มีหน่วย G-Force กองทัพมีแต่อาวุธพื้นๆ และเหล่าทหารก็ไม่ได้ถูกฝึกมาให้รับมือกับก็อตซิลล่า อาวุธสงครามพวกนี้ไม่ขนาผิวก็อตเลยสักนิด การปะทะกับก็อตซิลล่าทำให้มีทหารล้มตายเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือหัวหน้าที่คิริโกะเคารพและนับถือมาก เธอได้แต่เก็บความโกรธแค้นนี้ไว้ โดยที่ทำอะไรไม่ได้ หลายปีต่อมาภาครัฐก่อตั้งจีแกสเปอร์ หน่วยรบที่วิจัยและคิดค้นอาวุธ เพื่อกำจัดก็อตซิลล่า และอาวุธที่มนุษย์กำลังสร้าง ก็คือปืนแบล็คโฮลหลุมดำที่จะดูดก็อตซิลล่าไปยังจักรวาลอื่นนั่นเองครับ แต่ปัญหาคือขนาดและวิธีการใช้ ต้องวางแผนและไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ไม่งั้นหลุมดำอาจจะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดโลก 3 เดือนต่อมาในที่สุดปืนใหญ่หลุมดำก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว การทดลองปืนใหญ่หลุมดำเป็นไปอย่างที่คาด มันสามารถดูดกลืนวัตถุเป้าหมายไปยังจักรวาลอื่นได้ แบบนี้จะต้องกำจัดก็อตได้แน่ โดยจุนที่แอบดูการทดลองอยู่นั้น เขากลับมาอีกครั้งในตอนค่ำและจุนพบไข่ลึกลับตกอยู่บริเวณนั้น ไข่ลูกนี้มันออกมาจากหลุมดำที่กองทัพทำการทดลองเมื่อตอนเช้า และอาจจะมีอย่างอื่นออกมาด้วย จุนนำไข่ลึกลับกลับมาที่บ้าน ดูเหมือนจะมีน้ำไหลออกมาจากไข่ตลอดเวลาด้วย จุนกลัวจะโดนแม่ว่า เขาจึงนำไข่ไปทิ้งลงท่อระบายน้ำหลายวันต่อมามีน้ำไหลทะลักออกมาจากท่อระบายน้ำเป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นเพราะไข่ลึกลับที่จุนทิ้งลงท่อก็เป็นได้ ในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์ที่สัตว์ลึกลับโผล่มาเขมือบผู้คนด้วยเจ้าตัวที่ว่ามันคือแมลงป่อยักษ์เมกานิวรา เวลาต่อมากองทัพตรวจพบก็อตซิลล่าจึงทำการส่งหน่วยจีแกสเปอร์ไปสำรวจ เมื่อไปถึงพวกเขาพบซากเมกานิวราลอยอยู่บนผิวน้ำ มันคงโดนลำแสง Atomic Breath ของก็อตจนตายคาที่ ทันใดนั้นก็อตซิลล่าก็ทะยานขึ้นมาจากน้ำแม้จะเสี่ยงมากแต่ก็เป็นโอกาสที่จะฝังเครื่องติดตามบนตัวก็อตคิริโกะจึงว่ายน้ำไปเกาะบนหลังก็อตเธอยิงเครื่องติดตามใส่ก็อตก่อนที่ก็อตจะดำหายลงไปใต้น้ำจากการวิเคราะห์ตัวอย่างชิ้นเนื้อที่เก็บมาพบว่าเจ้าตัวที่โดนก็อตฆ่าคือเมกานิวรามันคงออกมาจากหลุมดำตอนที่กองทัพทดสอบปืนใหญ่ไม่ผิดแน่ทุกคนจำไข่ลึกลับที่จุนทิ้งลงท่อได้ใช่ไหมมันคือไข่ของเมกานิวราและมันปล่อยน้ำออกมาเป็นจำนวนมากทำให้น้ำไหลทะลักจนทำให้เกิดน้ำท่วมทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำโดยธรรมชาติเมกานิวราจะอยู่ร่วมกันเหมือนผึ้งนั่นแปลว่าไข่ไม่ได้มีแค่ลูกเดียวแน่ๆจะต้องมีไข่เยอะมากจึงทำให้น้ำท่วมแบบนี้กองทัพใช้ยานจิ๋วดำลงไปสำรวจใต้น้ำเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและก็เป็นไปอย่างที่คิดพวกเขาพบไข่เมกานิวราเป็นจำนวนมากไม่ไกลจากจุดนั้นกองทัพพบเมกานิวราเป็นร้อยๆกำลังลอกคราบเยอะขนาดนี้คงกำจัดไม่หมดแน่พวกมันลอกคราบแล้วบินหายขึ้นไปบนท้องฟ้าเวลาต่อมากองทัพกระหน่ำยิงถล่มก็อตเพื่อล่อก็อตไปที่เกาะร้างหน่วยรบกระหน่ำจู่โจมเพื่อยั่วยุให้ก็อตตามมาให้ได้มันได้ผลก็อตซิลล่ากำลังเข้าใกล้เกาะแล้วเมื่อก็อตมาถึงตำแหน่งที่เตรียมไว้กองทัพจะยิงปืนใหญ่หลุมดำใส่ก็อตแต่แล้วทันใดนั้นฝูงเมกานิวราเป็นร้อยๆก็โผล่มามันบินโฉบไปมารอบตัวก็อตทำให้ก็อตโกรธมากก็อตชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อย Spiral Heat Ray ใส่เมกานิวราแต่พวกมันมีเยอะมากโจมตียังไงก็ไม่หมดแน่เมกานิวราช่วยกันรุมประชาทัณฑ์ก็อตมันรุมตอมก็อตเหมือนรุมตอมคลีก่อนจะใช้เหล็กในโจมตีก็อตเหล็กในพวกนี้ดูดพลังได้ด้วยก็อตรำคาญมากมันทั้งกัดทั้งฟาดคงอารมณ์ประมาณโดนแมลงหวี่ตอมนั่นแหละครับก็อตหงุดหงิดแล้วมันชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อย Spiral Heat Ray ถล่มเมกานิวราทางด้านกองทัพก็ทำการล็อกเป้าแล้วยิงปืนใหญ่หลุมดำใส่ก็อตทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณนั้นโดนดูดเข้าไปในหลุมดำและก็อตซิลล่าก็หายไปแล้วแต่แล้วทันใดนั้นก็อตก็ทะลวงขึ้นมาจากพื้นปืนใหญ่หลุมดำยิงพลาดและต้องใช้เวลานานมากจึงจะยิงนัดต่อไปได้ก็อตซิลล่ามันเดินตามฝูงเมกานิวราไปแล้วฝูงเมกานิวราที่ดูดพลังจากก็อตบินกลับมาที่เมืองและทะยานลงไปในน้ำมันนำพลังที่ได้มาหล่อเลี้ยงตัวอ่อนขนาดใหญ่ยักษ์ตัวอ่อนที่ว่ามันก็คือเมกากิลัสพลังงานจากก็อตซิลล่าทำให้มันเติบโตและแข็งแกร่งมากและตอนนี้มันก็ฟักเป็นตัวแล้วเมกากิลัสทะยานขึ้นมาจากน้ำมันก็พลือปีกบินโฉบตึกจนพังพินาศมันบินเร็วมากและยังเร็วขึ้นเรื่อยๆจนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ถล่มลงมาแล้ว ทางด้านก็อตที่ไล่ตามฝูงเมกานิวราตอนนี้มันมาถึงอ่าวโตเกียวแล้ว ทางการสั่งอพยพคนออกจากพื้นที่ กองทัพพยายามถ่วงเวลาก็อตจนกว่าปืนใหญ่หลุมดำจะพร้อม แต่ Spiral Heat Ray ของก็อตทรงพลังมาก หากหลบไม่ทันละก็ได้กลายเป็นปุ๋ยต้นมะม่วงแน่ แต่แล้วทันใดนั้นเมกากิลัสก็ปรากฏตัว มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ เพราะพลังงานจากตัวก็อตและมันมาเพื่อสูบกลืนก็อตมันบินโฉบก็อตจนล้ม ก็อตพยายามลุกขึ้น ก่อนจะโดนบินโฉบจนล้มลงไปอีกรอบ ก็อตชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วสวนกลับด้วย Spiral Heat แต่เมกากิลัสหลบได้ มันกระพือปีกเร็วมาก เร็วในระดับที่ทำให้เกิดลมพายุ Spiral Heat ของก็อตรุนแรงมาก แต่หากโจมตีไม่โดนก็ไร้ค่า เมกากิลัสบินโฉบโจมตีก็อตมันล็อกคอแล้วใช้เหล็กในจู่โจมเพื่อดูดพลังก็อตทำให้ก็อตปล่อย Spiral Heat ไม่ได้ เมกากิลัสงับแล้วกระชากก็อตทะยานขึ้นฟ้าเหวี่ยงก็อตกระแทกกับตึกจนพังพินาศ มันทำลายตึกให้ถล่มลงไปทับก็อตจนหมดสภาพ ก็อตซิลล่าลุกขึ้น ทันทีที่เมกากิลัสบินเข้ามาใกล้ ก็อตเบี่ยงตัวหลบแล้วใช้หนามบนแผ่นหลัง จู่โจมแขนเมกากิลัสจนขาดสะบั้นก็อตตวัดหางรัดเมกากิลัสแล้วเหวี่ยงมันกระแทกกับพื้นโลก เมกากิลัสยังไม่ยอมแพ้ มันใช้เหล็กในเสียบแล้วดูดกลืนพลังก็อต ก็อตดึงเหล็กในออกแล้วปักลงบนพื้น ก่อนจะทะยานขึ้นฟ้าแล้วกระโดดทับเมกากิลัส ก็อตจะงับแต่เมกากิลัสบินหนีไปได้ เมกากิลัสปล่อยพลังจู่โจม จนก็อตลงไปนอนกองกับพื้น มันบินโฉบโจมตีอย่างต่อเนื่อง จนก็อตอ่อนกำลังลงไปมาก ก่อนจะใช้เหล็กในเสียบหัวก็อตซิลล่าจนก็อตแน่นิ่งไปแล้ว แต่ก็อตใช้ปากงับเหล็กในเอาไว้ได้ มันกัดกระชากจนเหล็กในแหลกเป็นชิ้นๆ ก่อนจะชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อย Spiral Heat อัดใส่เมกากิลัสจนกลายเป็นแมลงป่อย่าง ถึงแม้เมกากิลัสจะตายแล้ว แต่ก็อตก็ยังเดินหน้าทำลายล้างเมืองอย่างบ้าคลั่ง เป็นเวลาเดียวกับที่ปืนใหญ่หลุมดำกลับมาใช้การได้ แต่ก็อตอยู่ไกลเกินกว่าจะล็อกเป้า หากล็อกเป้าไม่ได้ก็ยิงไม่ได้ คิริโกะจึงขับยานรบไปอยู่เหนือหัวก็อตและให้ปืนใหญ่หลุมดำทำการล็อกเป้ายานรบเพื่อลดระยะ ทันทีที่หลุมดำถูกยิงออกไป คิริโกะทำการดีดตัวออกจากยานรบ ก็อตเห็นท่าไม่ดีแล้ว จึงชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อย Spiral Heat อัดใส่หลุมดำแรงปะทะรุนแรงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีกลายเป็นเศษซาก และก็อตซิลล่าหายตัวไปแล้ว กองทัพคิดว่าก็อตซิลล่าคงโดนหลุมดำดูดกลืนเข้าไปแล้ว แต่ใครจะไปรู้ มันอาจจะยังอยู่และแอบคลานลงทะเลไปแล้วก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Godzilla vs Megaguirus เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย